สวัสดีครับผมบอสเกมทีวีวันนี้อยู่กับ เกม Minecraft ใน Let'play ของผมนะครับผมก็ กลับมาต่อกันเลยนะครับ จาก part ที่แล้วเราได้ live stream ไปในการลงเหมือง ผมก็ได้ไปลงเหมืองอีกรอบหนึ่ง จำได้ไหมมันจะมีเหมืองสองอันใช่ไหมมันจะมีเหมืองข้างล่าง แล้วก็เหมือง อันข้างบนจะมีอยู่สองชั้นสองเลเวลว่างั้นแหละ นะ เดี๋ยว เย็นเย็น วันนี้ผมก็มีภารกิจที่จะอยากจะมาลาก NPC นะครับ Villager นั่นแหละนะ ผมจะมาลากให้มันมาอยู่แถวๆนี้แหละ <laughs> อย่ามาว่าผมขาดแคลนหินนะแต่ก็จริงๆก็ขาดแหละ มันมีอยู่แค่ เนี่ย <laughs> บล็อกหินผมมีอยู่แค่เนี้ย คือ ทั้งหมดมันอยู่กับ ในลาวาหมดแล้วอะ ไม่เป็นไรเราจะไปพูดเรื่องอดีตความผิดพลาดในการต่อบล็อกแล้วตกลงไป เราอย่าไปพูด ดีนะผมไม่ได้เอา pickaxe เพชรไป อันนี้เป็น pickaxe ใหม่ผมนะ pickaxe เก่าอยู่นี่ pickaxe เก่า enchant แล้วอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามันมองดูในนี้แต่ก่อนมันมองได้นะ ว่าเป็นอะไรแต่มันต้องหยิบออกมาดูเนี่ย ผมว่าเชื่ออะคือมันดูชื่อไม่ได้เลยว่าอันนี้คืออะไร เราต้องมาหยิบดูเนี่ยแต่ก่อนมันจะแบบดูแครอทอะไรอย่างนี้ในนี้ได้ ทีนี้คือมันดูไม่ได้คือต้องอาศัยความจำอย่างเดียวอะ เพชรอันนี้ผมก็ไปได้มาไปเจอเพชรดงเพชรมานะ จริงๆไม่ใช่ดงเพชรหรอกเจอเพชรกระจายกระจายอยู่ก็ได้เยอะอยู่อะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวบั๊กว่ะอ๋อ งงเลย โอเค ผมต้องตุนไว้ให้เยอะๆนะ ผมอยากทำ full beacon มากเลยผมรู้สึกสบายใจ ตั้งแต่ผมเล่นมาผมยังไม่เคยทำ full beacon เลยถึงแม้ผมจะเล่นเรียมกับเพื่อน ก็ไม่ได้เกือบคือเกือบมันจะได้ทำ full beacon แล้วแต่แม่งเอ้ย แม่งโอ้โหเรียมหมดก่อนช่างเถอะนะ เรา จะไม่พูดถึงมันนะ ไม่ได้อัดคลิปไว้หรอกเรียม วันนี้ก็จะไปลาก NP เราลืมของเดี๋ยว จะไปลากแต่ลืมรถรางไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่าลืมอย่าลืม เก็บไปเก็บไป รถรางรถราง ไอพวกของพวกนี้ผมก็ไปเนี่ยไออันนี้ไอ ตัวเร็วอะไรพวกนี้ผมก็ไปได้มาจากไอกล่อง นะที่ผมไปลงนี่ name tag ผมก็ได้มาอันนี้ผมก็ได้มาอีกขนมปัง melon seed อะไรเงี้ยผมก็ไปได้มา จากนั้น ผมไม่อยาก craft อ่ะเบืองหินช่างมันแล้วกัน คนที่เขา craft กันเว้ย นี่เราจะได้ไม่ต้องมานั่งดัน อู้ ลืมมองข้ามไปได้ไงเนี่ย มีเหล็กอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เพื่อบูเบคอนโอเค ลากมาสองตัวก่อนเดี๋ยวมันจะเช้าหรือมันจะมืดวะเนี่ย เปลี่ยนแล้วกันเดี๋ยวมันจะเช้าหรือมันจะมืด นั่นภูเขาบังซะด้วยดิ ทางนี้เป็น ทางตะวันนี้ตะวันออกนี้ตะวันตกสินะ โอ้จะมืดเหรอนี่ไปนอนก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวถ้าเสียงเบาไปหรือเปล่า ผม <coughs> น่าจะเบาเสียงเพลงได้อยู่เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาตัดลอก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  เดี๋ยวผม ยก NPC มาแล้วก็มาวางแถวๆตรงนี้แล้วกัน เราต้องก่อสองอัน คือต้องเข้าใจนะว่าบล็อกผมมันจะไม่มีต่อไปทำอย่างอื่นแล้วอะนะ เราไว้ช่างมันเราจะไม่พูดถึง ถ้าเกิดอัดคลิปไปนี่ผมคงไม่กล้าไปดูคลิปนั้นอีกรอบแน่นอน มันเป็นอะไรที่แบบน่าช้ำใจมาก เป็นเหล็กเป็นอะไรตกตกก็ตกไปบล็อกตกโอ้ ช่างมันเถอะจริงๆบล็อกก็ขุดได้เลยบล็อกหินแต่ที่เกียจไปขุดอะไร เดี๋ยวค่อยหาเวลาไปขุดที่หลังแล้วกันแบบขุดหาเพชร เพชรที่ผมได้มาผมยังไม่ได้ขุดแบบมาตรการหาเพชรขั้นเด็ดขาดเลยนะแบบที่ผมเล่นใน World Survival Mod Pack วิ่งสิวะจะเจอนี้มา ผมเอาลามาทั้งหมดผมมีอยู่แค่เนี้ย ต่อมาเลยแล้วกัน ปึ๊บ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 มาโคตรจะติดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยไปปักตรงนี้ตอน เวลาที่จะออกตัว เดี๋ยวทำไมช้างมันไม่โหลด แป๊บหนึ่งนะครับ What the fuck โหลดสิพวก ฮัลโหล อะไรอะ New receipt โอ้ช่างแม่งเหอะ ขอดูหน่อย โอ้โหคุณได้วิธี craft เพิ่ม เนี่ยวิธี craft เนี่ยแต่มันไม่มีวิธี craft สมุดอะวิธี craft เพชร ช่างมันเถอะ มันจะพอป่าวะ ถ้าไม่พอแล้วเดี๋ยวเราต่อวางเอาแล้วกัน น้องหาเรื่อง ไม่เราจะไม่ตก เราจะไม่ตกมา เราจะรีบๆทำนะครับ ถ้ามันมืดก่อนก็จะ ผมว่าผมยังไม่รีบต่อดีกว่าเดี๋ยวผมจะแบบค่อยๆทยอยดันมา เดี๋ยวมันจะเกลือผมว่าผมไปต่อเดี๋ยวเวลาไปต่อตรงนี้ดีกว่า ฮะ เราไปรับคนจากหมู่บ้านก่อนผมไม่รู้นะว่ามันเกิด something someday อะไรกันหรือเปล่า ระหว่างที่ผมไม่อยู่ แต่ระหว่างนั้นผมก็ได้มานิดๆหน่อยๆมาแลกของอะไรพวกนี้ ผมไม่ได้แลกตัวพวกนี้ใช่ไหมใช่ผมไม่ได้แลกของพวกนี้ ไม่อยู่ในนี้แหละผมได้มากบอันใหม่ อันเก่ามันกบไม่สำเร็จมีลูกกันยัง <gasps> 3 ตัวว้าวตัวใหม่ ตัวใหม่แน่ Leather Work โอ้โหตัวใหม่นี่มีลูกกันแล้วนะครับผม ดีแล้วเกินไง จำได้ใช่ไหมตัวเก่ามันจะไม่มีอย่างนี้ ตัวเก่าเป็น Butcher เรามี ที่หมู่บ้านนี้เรามีตัว อย่างนี้กันเยอะ ตัว Librarian แล้วก็ Butcher เรามีแค่2ตัวเนื้อเพิ่มมาใหม่นะ ไง ยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ได้ NPC เพิ่มมาด้วย โอ้ยอย่าเดี๋ยวโดนตีหรอก ไง ดูสิมีลูกกันแล้ว ไม่ได้ขโมยโดขโมยใช่ไหมผิดไปไหน เราขนตัวไหนไปดีวะเนี่ยอันนี้ แพงว่ะเราขนตัวดีๆไปดีกว่า ตัวดีๆตัวดีๆ27ประมาณหนึ่ง มันต้องเอาหนังสือมาเดี๋ยว แยก เอากระดาษให้น้อยที่สุด paper 27เดี๋ยววางตรงไหนไปหรือเปล่า ไม่ได้วางนะ3 2มึงไปเลยมึงไปเลย ถึงแม้มันจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวไม่แปลงร่างนะ รู้แต่อยู่นี่26 26นั่นแหละ วิเชอร์เราไม่ได้เลี้ยงหมูอะดิ ก็เดี๋ยวค่อยส่งไปทีละนิดแล้วกัน ส่ง คือผมอยากได้ farmer มาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมพูดเลยนะผมยังตั้งแต่ผมเล่น Minecraft มาผมยังไม่เคยทำฟาร์มเหล็กแบบฟาร์มเหล็กจริงๆเลย เดี๋ยวเข้ารถเข็นไปดิ เข้าไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะวิธีที่มันเข้ามันต้องทำยังไง ไม่เข้าล่ะ มันต้องทำยังไงบอกกูทีกูไม่รู้กูโง่กูขอโทษ ผมไม่รู้ผมขอโทษผมโง่ Easy โอเคปึ๊บลางลองทำไมอยาก ไปได้ไงไม่ต้องไปเลย มันแพง มันแพง ไม่ได้ต้องวางตรงนี้ สวยกว่า เข้าไปเข้าไปเข้าไป ทำไมตอนนี้มันง่ายกว่าตัวนึงล่ะ เรียบร้อยนะครับผมก็ตอนนี้ เวลาเบิกเนตรแล้ว เดี๋ยววันตกดินเหรอ หรือว่าเดี๋ยวผม ขอกลับไปนอนก่อนละกันนะ โอเคครับกลับมากันต่อนะครับผมก็เมื่อกี้ผมได้กลับมา เรียบร้อยแล้ว ของก็ไม่ได้เก็บนะ แต่สิ่งที่เก็บไปนี่ก็คือรางรถไฟนะ แถวนี้หญ้ามันเยอะมากเลยผมอยากมาเคลียร์มากเลยอะ หญ้ามันเยอะเกินไปอะ ขุดขุดขุด เอาไงดี เราวางเดินไปก่อนแล้วกันเห็นไหม ผมแบบเอาทุกบล็อกที่มีมาวางมันผมไม่ไหวแล้วมีคนทักมาแป๊บนึง ครับ รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเราไป นะ เราขนย้าย NPC ก่อน นี่บล็อกหญ้าเห็นไหมผมเอาทุกบล็อกที่มีอ่ะ ที่แบบยังพอแบบ ไม่มีค่ามากเท่าไหร่ อะลงน้ำ เข้าไปดีกว่า นะเดี๋ยวเราไปต่อมายันตรงนี้เลยดีกว่า ระหว่างทางที่ผมเดินมาผมก็ตัดต้นไม้ไปบางส่วนนิดนึงนิดหน่อยแล้วก็เก็บได้แอปเปิลมาด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดี ระหว่างกลับบ้านมาแม่งเจอ creeper โคตรเยอะเลย ระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม ช่างมันเดี๋ยวค่อยไปซ่อม วางก่อน เราไม่อยากให้ เสีย มันต้องเสียแล้วล่ะ เอาไม่ได้ด้วย โอ้โหมันจะยุ่งยากอะไรนักหนาวะเดี๋ยวเลี้ยวขึ้นนี้แหละ มันจะยุ่งยากขนาดนั้นดูเลี้ยวให้มันก็ได้ โอเค นะครับ ก็มาแล้ว เข้าบ้านไป เข้าบ้านไปมันไม่เกี่ยว อย่ามาดูการฆาตกรรมโหดตอนนี้ อย่ามาดูการฆาตกรรมโหด ปุ๊บ ล็อกก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำให้มันเหมือนเดิมก็ได้ ขอทำทาง ด้านรถก่อน ถ้ามึงออกนะกูจะ ไม่แคร์แล้ว พูดเลยกูไม่แคร์พวกมึงแล้ว ได้2ตัวแล้ว นี่กูได้มาแล้ว2ตัว เดี๋ยวผมขอไปวางต่อยาวๆเลยแล้วกัน วางต่อแล้วก็เอาบล็อกข้างหน้าช่วงนี้น่าเบื่อนิดนึงนะครับ ผมว่าไม่มิดหรอก เดี๋ยวช่างมันเถอะนะ ผมรู้ทุกคนก็อยากดูกันแล้วมั้ง โอเค ปุ๊บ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  นี่ ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ต้องทำดีๆไม่ พามาเนาะ เดี๋ยวเราให้ น้องเตาเผาเรามาส่งนะ ให้น้องเตาเผาเรามาส่ง เดี๋ยวมึงเล่นอะไรกัน เดี๋ยวมึงใจร่มๆ เดี๋ยวมึงเล่นอะไรกันเดี๋ยว ไม่ปรึกษากูเลยเหรอ ผักผักผักด้วยพลังแห่งรัก และทีน้ำลงไป ปูนปูน โอ้ยแม่งไม่รอมึงรอเพื่อนหน่อยสิ เดี๋ยวผม ทุบเลยแล้วกัน ตรงนี้ดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะมาล่าตัวใหม่ดิ ช่างแม่งครับผมขี้เกียจมาละ ปล่อยมันไป มีเอาแค่สองตัวนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราไปขยายพันธุ์ต่อทีหลัง ช่างแม่งละ ไม่รู้เมื่อกี้ละ ไป เราไม่วิ่งตาม เอาให้เขาไปส่งแต่ว่ามันจะไม่กลับมานะ เร็ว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  วิทฟอร์เนสฟอร์เนสวิทฟอร์เนสวิทฟอร์เนส เร็ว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  ดันสิ ไปต่อไม่ได้เหรอ วิทฟอร์เนสติดทางโค้งเหรอ ไม่ผ่านหมดเอาไป ตรงต่อตรงต่อ เราไม่ว่านะเพื่อคอยคลิปที่เร็ว เราก็ต้องมานั่งขุดตรงนี้ อีนอนไม่อยู่ไกลมากเท่าไหร่ ตกมัน วันนี้ เดินต่อเลย วันนี้ติดบั๊กเหรอ วันนี้ผ่านหมด เดี๋ยวยังอย่าดัน ตัดสิ ปึ๊บ อะไรล่ะ แป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับกลับมากันต่อนะเมื่อกี้ มีน้องผมทักมานะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทักมาปรึกษาปัญหาชีวิต <laughs> ก็ถือว่าเป็นชีวิตอยู่นะ ชีวิตจิตใจของเรา แล้วเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้น มันน่ากลัวนะ ช่างมันเถอะไม่เป็นไร ผม ชีวิตก็น่าสงสารซึ่งคือลางเหลือ หรือว่า เดี๋ยว ไม่ไปแล้วไม่รอเพื่อนเลย ปูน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  ปูนเร็วเร็วปูนสิ ปูน เปลือง ผักปูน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 ไปไปไป ผมได้วางบล็อกกั้นเปล่าวะ ตัวมันตกราวลงทะเลว่ะ มันคงไม่หลุดนะ เฮ้ยหายไปไหนคนนึงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยไอ เดี๋ยวผมให้มันขึ้นไปก่อน เอ้ยบ้าเอ้ย ไม่เป็นไรผมปิดม็อบ ให้มันเกิดไม่ให้มันเกิดอยู่ ผมไม่ได้โกงนะผมไม่ได้โกงพูดเลย ผมไม่ได้โกง รออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไอ้รถไฟบ้าสวย แม่ง เร็วไป นึกว่ามัน จะแบบรวดเร็วทันใจแบบ แป๊บๆแค่ขน NPC ส่งกลับบ้านของผมมันยากตรงไหนวะ นะ มันยากตรงไหนวะฮะ ถ้าแบบผมมีรางรถไฟเยอะๆก็คงดี ตอนแรกผมก็ขนมาแค่นั้นแหละไม่อยากขนมาเยอะ ขี้เกียจแหละ <laughs> ของมันจะเต็มตัวแล้ว เอาไปเก็บแร่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ แต่แม่งไม่พอ ไม่เป็นไรผมปิดไม่ให้ม็อบเกิดอยู่ ปรับ easy ผมไม่ได้โกงพูดเลย ผมแค่ไม่ให้ม็อบมันเกิดเท่านั้นเอง นะ มันถือว่าเป็นการ โกงความตายป่าวะ การที่ไม่ให้ม็อบเกิดโกงความตาย NPC อะไรอย่างเงี้ย การไม่ให้ซอมบี้ creeper มาบุ้มใส่ ปล่อยให้มันว่ายแบบว่ายเล่นไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป คุยปรึกษาปัญหาชีวิต ทุบทุบทุบ ขนไม่พอขนส่งบ้านไม่พอไม่ต้องมา รักษาความปลอดภัยให้มันอีกนะครับ ลำบากนะโอ๊ยนั่นไง นั่นไงวางไปก่อน ผมอยากให้ของขึ้นแบบ เอายังไงดีวะ มีอะไรก็ต่อไปก่อนแล้วกัน สงสารผมมั่งก็ได้นะ บางทีผมก็รู้สึกรันทดตัวเอง ไฟยังต่อมาไม่เสร็จเลย ผมลืมเนี่ยโอ้คุณอย่าเป็นแบบผมแล้วกัน นะ เป็นแบบผมแล้วกันมันน่าเศร้ามากการที่ ลืมอุดบล็อกข้างหลัง เดี๋ยว จะขึ้นยังไงล่ะ โอเค ได้บล็อกมาละ ช่างมันเล็กต้นครับปล่อยไป มา ทีนี้ยาวๆ เดี๋ยวหาย คนหนึ่ง เดี๋ยวอยู่ไหน เดี๋ยว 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 butcher หาย เดี๋ยวมึงจมน้ำตายแล้วเหรอ ฮะ มีที่ผมหาย อ๋อ อยู่นู่น ไอ ผมไม่รู้จะด่ามันดีอ่ะ ไอ NPC ด่าตรงตัวไปเลย ผมว่าผมตัดไปตอนถึงบ้านดีกว่านะนั่นแหละอยู่แค่นั้นเอง คนทำผิดพลาดย่อมเป็นคนที่น่าสงสาร เดี๋ยวมึงจะไปไหน คือตอนนี้ผมก็พยายาม มาให้ได้มากที่สุดแล้วนะ ดู pickaxe ผมสิ ดู pickaxe ผมสิ จากเขียวๆแม่งเหลือเป็นอย่างนี้แล้ว และตัวข้างล่างนี่มัน ขึ้นมาเหอะ ผมว่าผมต้องนั่งรถไฟตาม ดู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 อุ้ย นี่พลังส่ง ดูดูส่ง กด W เพื่อให้มันขึ้นได้ นะ รถไฟที่ดีที่สุดก็คือรถไฟตัวผมเนี่ยนะ ดีกว่า เอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ หยุดเลย หยุด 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 ถอยหลังกลับมาเดี๋ยว เรียบร้อย บล็อกทาง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ขัวกูขัว นะ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้นะครับ ผม ชักจะไม่ไหวใจสองตัวนี้แล้วช่างมันเถอะ มันเป็นแค่ AI มันเป็นแค่ NPC มันก็เป็นแค่ Villager โง่ๆที่มันทำอะไรไม่ได้ นอกจากห่อไปวันๆ ทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากห่อไปวันๆนะ อ๋อหนาหนาหนา ดัน เร็วๆจะถึงแล้ว จะถึงจุดสุดยอดแล้วหมายถึงว่า ถึงกง ขึ้นไปตัว ตัว โอเคตัว ดัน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  อีกตัวมันก็ดันไปได้ด้วย เดี๋ยวทุบยากอ่ะ มันลกนะ ปึ๊บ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  โอเค ผมขอยังไม่ให้มันออกจากรถรางก่อนแล้วกันนะ ขอไปทุบรถรางก่อน โอเคถือว่าภารกิจเราลากมาสำเร็จแล้ว เดี๋ยวผสมพันธุ์เดี๋ยวค่อยไป ที่หลังละกันนะแค่ลาก NPC นี่มันก็ยาวชิบหายละ นะ เอาไว้ต่อกันใน part หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ เออ NPC ตรงนั้นน่าสงสารมากเลยนะ บ๊ายบายเย้เย้ โอ้ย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 เดี๋ยว